สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ฮะ ฮานอยของเรานะคะ วันนี้ต้องใช้คำว่าหมุนอุ้ยปุ้ย ไม่ใช่คำว่าหมุนอุ้ยปุ้ยนะทุกคน คือถ้าเจาะนี่คือหมุนอุ้ยปุ้ยจริงๆ แต่ว่าถ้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 ารูดเนี่ยได้นะคะ พิเศษ มารูดสี่นะ ถ้าใส่รูดนะคะ ตัวฟันไม่มา ตัวเจาะไม่มา แล้วก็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  นอยปกติมาฟันศูนย์มารูดศูนย์นะ วี พี คือหลุดนะคะ เพราะว่าหกไปร้อยจ้า นะคะ อ่ะ มาใหม่นะทุกคน พอยังได้อยู่นะ สายรูด สายเจาะไม่เข้านะ นักรบย่อมมีบาดแผลทุกคนมาเริ่มใหม่ค่ะ พรุ่งนี้ก็คือ ไม่รู้เหมือนกัน ฟาดไปเลย ฟาดไปเลย พรุ่งนี้มั่นใจว่าหนึ่งกับเจ็ดต้องมาแน่นอนนะทุกคน จริง มีความรู้สึก เฮ้ย ไม่ใช่สิ ฟันสอง ฟันสองนะคะ ฟันสอง ปกติ วิ่งรูด เรายังไม่ได้ทำรัฐบาลเลย โอ้ รัฐบาลวันนี้อะไรดีทุกคน ฟันสองคือกันเด้อน้องเด้อ วี ไอ พี วี ไอ พี วิ่งรูด พรุ่งนี้ลุ้นมากเลย วี ไอ พี อ่ะจริง เรื่องจริงนะ ลุ้นมากอ่ะ หวยทุกหวยนะทุกคน มีเข้าแล้วก็ต้องมีหลุด มีหลุดแล้วก็ต้องมีเข้านะทุกคน จริง มาเจาะกันเลย เจาะอะไรดี เจาะอะไรดี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองสาม สองเจ็ด สามเจ็ดนะทุกคนแถวนี้แถวหนึ่ง นี่นะคะ แล้วก็กันนะทุกคน กันไว้สองบาท กันไว้สองบาทนะ อืม นะคะ เด่น เดี๋ยวเขียนเด่นก่อน ทุกคนเล่นหนึ่งเจ็ดเล่นเด่นหนึ่งเจ็ดเลยนะคะวันนี้เห็นไหมบอกว่าเด่นสามกับหกสามสองสามหกสามเก้าเก้าเก้าเอ้ยเด่นสามกับหก สามก็สามสองสามหกสามเก้าหกก็หกสองหกห้าหกเก้ามาหมดเลยมาตัวเด่นหมดเลยอ่ะเอาจริงนะ อยากให้ทุกคนได้ตังค์นะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ คุณลุ้น วี ไอ พี นะทุกคนจริงลุ้น วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี หนึ่งกับเจ็ดใช่ไหมหนึ่งก็ หนึ่งศูนย์นี่ หนึ่งสี่ตรงนี้แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะ ถ้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกตรงนี้นะเดี๋ยวจะวงให้ อะไรเอ่ยเดี๋ยวก่อน สติแกสติสติ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ เอาจริงความชอบส่วนตัวมาคือมาไม่มาคือก็ว่ากันอีกทีนะ จริงนี่ตัวเด่นนะคะ ถ้าใครฟังวิดีโอให้จบก็คือจะรู้ว่าตัวเด่นคืออะไร จริงแต่เราเนี่ยนะคะทุกคน นะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคนนะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อืมประมาณนี้นะคะทุกคน ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านให้เพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ